สวัสดีครับ เย็บสบาย นะ ไปงาน จะไปงานวันพุธ ก็ต้องเย็บสบาย นะ เดี๋ยวไม่ทัน เพราะว่าต้องการใช้สบายสีชมพู นะฮะ ใช้สบายสีชมพู จักรก็ไม่ค่อยจะดี จักรมีปัญหาผู้ชม นะจักรมีปัญหา ก็ หาคนใจดีนะครับเผื่อจะซื้อจักรให้ครูเปิ้ล นะฮะ ไดมันไม่ค่อยดี นะอีไดเหยียบมันจักรมันไม่ค่อยเดินแล้วมันก็เหม็นไหม้ เพราะฉะนั้นจักรจะพัง แต่ตอนนี้ยังไม่มีตังค์ซื้อใหม่นะฮะผู้ชมเผื่อผู้ชมใจดี นะครับจะสมทบทุน ซื้อจักรให้ครูเปิ้ลนะฮะ เป็นครูต้องทำได้ทุกอย่าง นะ นะฮะ ตอนนี้นี่สบายสีชมพู ก็จะเสร็จละนะครับ สวยๆ คือถ้าถ้าถ้าเหยียบไอ้คันเร่งมันนั่นน่ะคันเร่งมันจะไหม้ไม่รู้เป็นไรสาเหตุไปให้ร้านดูแล้วนะครับร้านก็ คือปรับให้แล้ว พอช่างพอช่างทำปุ๊บ อ่ะมีปัญหา ไอ้ตรงที่เราเหยียบอ่ะ ที่จะเป็นคันเร่งอ่ะ เหม็นไหม้ ตอนนี้เหม็นไหม้ถ้าระเบิดใส่ตีนคือตีนระเบิดถ้าระเบิดอ่ะ นะขอโทษใช้ตีนนะเท้า <laughs> มันบ้านนะ ผู้ชมมันบ้าน นะครับ นะ มันบ้าน นะมันบ้าน คุยกันบ้านบ้าน คือตอนนี้กลัวเท้าระเบิดเพราะว่าอ่าตัว ไอ้นั้นมันไม่ดี ไอ้ตัวจักรเหยียบเนี่ย เหม็นไหม้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะขอดมก่อน ว่ากลิ่นมันไหม้ขนาดไหนเดี๋ยวไฟดูด ไฟดูดผู้ชม เนี่ยมันมัน มันต้องเปลี่ยนอันนี้ใหม่หรือยังไงอะผู้ชมจริงๆใครรู้บอกหน่อยนะฮะเรื่องจักรไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกเพราะว่าอ่าไอ้ที่เย็บเป็นก็ดูจาก YouTube นะแล้วก็ลองเย็บดูเออพอเย็บได้เออมันเย็บได้ผู้ชม มันเย็บได้ ดูในเน็ต <laughs> ถ้าว่าเอ๊ะทำไมมันไม่ไอ้นี้ลืมเสียบปลั๊ก <laughs> ตอนนี้มันเหม็นไหม้ละ นะเหม็นไหม้ละแต่จะเสร็จแล้วว่าเหลือสบายสุดท้ายเนี่ยผู้ชมจะเสร็จแล้ว จริงๆนะจะเสร็จแล้ว นะอย่าเพิ่งเป็นไรนะ ก็คือถ้านั่นนะคือ ระเบิด ตายเลยกลัวนะผู้ชม มี เอฟ ซี นะฮะ เอฟ ซี ทุกท่าน นะ เนี่ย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 จักรไม่ไม่ค่อยวิ่ง กลัวไอ้ห่ามันร้อนเมื่อกี้ดมกลิ่นไม่ไหม้มาแล้วว่าเอาไปให้ช่างดูแล้วว่าผู้ชม นะ ว่ากันไป ไปซื้อจักรมานะ ทะแดม ตบมือหน่อยผู้ชมเสร็จแล้วสบายนี่ไง นะผืนยาวๆผืนสองเมตรเย็บเสร็จแล้วตบมือ นะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะกดแชร์ด้วยนะอย่าลืมกดติดตามล่ะเนี่ยจะได้มาดูเย็บผ้ากันนะวันนี้บ๊ายบาย กับ ผ้า